สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ ภายหลังจากที่สื่อมวลชนในประเทศญี่ปุ่นหลายสำนักได้มีการนำเสนอรายงานเรื่องการย้ายทีมของชนาธิปสรงกระสินธ์แห่งฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโรสู่สโมสรแชมป์เจลีก 4 สมัยอย่างคาวาซากิฟรอนตาเล่ โดยทางยาชิคาสุโนโนมุระประธานสโมสรฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโรได้มีการยืนยันผ่านรายการวิทยุของฮอกไกโดเมื่อช่วงเช้าวันที่ 7 มกราคม 2565 ที่ผ่านมาว่า มีการตกลงปล่อยตัวชนาธิปสรงกระสินธ์ให้กับคาวาซากิฟรอนตาเล่แชมป์เจลีกเมื่อปีที่ผ่านมาอย่างเป็นทางการแล้ว รอเพียงแค่การประกาศอย่างเป็นทางการของทั้งสองสโมสรเท่านั้น ซึ่งจากข่าวดังกล่าวสื่อของเวียดนามอย่าง VN Express ก็ได้มีการรายงานข่าวนี้ โดยมีการพาดหัวไว้ว่าชนาธิปกำลังจะร่วมทีมแชมป์ญี่ปุ่น โดยรายงานข่าวดังกล่าวกล่าวไว้ว่าอย่างนี้นะครับ ชนาธิปกำลังจะร่วมทีมแชมป์ญี่ปุ่น ชนาธิปสรงกระสินธ์กัปตันทีมชาติไทยเตรียมอำลาคอนซาโดเล่ซัปโปโรสวมชุดแชมป์เจลีกคาวาซากิฟรอนตาเล่ รายงานข่าวยังได้กล่าวต่ออีกนะครับว่าตาม sportnichi.co.jp และ daily.co.jp ทั้งสองสโมสรได้มีการบรรลุข้อตกลงในการย้ายของชนาธิปดาวเตะวัย 28 ปี จะเข้าร่วมทีมฟรอนตาเล่ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าก่อนที่เจลีก 1 จะเริ่มต้นขึ้น และหลังจากนั้นรายงานข่าวยังได้พูดถึงประวัติของชนาธิปนะครับได้บอกว่า ชนาธิปมาเข้าร่วมทีมคอนซาโดเรซัปโปโรจากเมืองทองยูไนเต็ดในเดือนมกราคม 2560 แบบยืมตัว และหลังจากนั้นเขาถูกซื้ออย่างถาวรในเดือนมกราคม 2561 หลังจากสร้างความประทับใจอย่างมากให้กับสโมสร หลังจากนั้นทางสื่อของเวียดนามก็ได้มีการกล่าวถึงค่าตัวของชนาธิปนะครับได้บอกว่า ตามเว็บไซต์ของผู้เล่น Transfer Market จากประเทศเยอรมนีชนาธิปมีราคาอยู่ที่ประมาณ 1.6 ล้านยูโรหรือเทียบเท่ากับ 1.8 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่เนื่องจากเขายังมีสัญญากับคอนซาโดเล่จนถึงสิ้นเดือนมกราคม 2568 ค่าตัวในการย้ายทีมของเขาอาจจะสูงขึ้นมากและจะสร้างสถิตินักเตะไทยที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ ครับผมนั่นก็คือส่วนหนึ่งของรายงานข่าวจากทางสื่อเวียดนามนะครับ ซึ่งหลังจากที่ได้รับทราบรายงานดังกล่าวก็ได้มีชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังกันดูนะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้กันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านแรกกันได้เลย ชาวเวียดนามท่านแรกเขาแสดงความคิดเห็นว่า พรสวรรค์ของชนาธิปไม่ธรรมดา ไม่เพียงเท่านั้นเขายังถ่อมตัวอีกด้วย แต่สำหรับควงไฮแฟนๆของเราบอกว่าเขาควรต้องไปเกาหลีหรือว่าญี่ปุ่น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป กวงไฮและฮองดุกอยู่ที่เวียดนามในขณะที่ชนาธิปเป็น Asian class ความคิดเห็นต่อไปครับ มีคลาสจริงๆนักเตะไทยถูกซื้อโดยสโมสรเจลีกและนักเตะเวียดนามตามประจบทีมยุโรปเพื่อเล่นในฟุตบอลยุโรป มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป เขาเป็นความภาคภูมิใจของฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแท้จริงขอแสดงความยินดี มาต่อกันที่เม้นต่อไปครับ ทุกคนมีสิทธิ์สรรเสริญแต่นี่คือนักเตะของเพื่อนบ้านเราไม่ควรมาทะเลาะกันเพราะเรื่องนี้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันให้คะแนนว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในขณะนี้ ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า นี่ไม่ถึงกับยอดเยี่ยมแต่ก็ถือว่าดี ประเทศไทยไม่มีอะไรเทียบได้กับอันดับต้นๆของเอเชียแต่ก็ยังดีเมื่อเทียบกับเวียดนามอย่างแน่นอน เวียดนามควรพิจารณาให้ไทยเป็นเป้าหมายก่อนที่จะคิดไล่ตามญี่ปุ่นเกาหลีหรือว่าออสเตรเลีย มาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า สโมสรญี่ปุ่นเห็นผิดคนหรือเปล่าฉันรู้สึกท้อแท้เหลือเกิน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป เขามีระดับของเขาแสดงให้เห็นในความเป็นจริงจากสัญญานี้ ชาวเวียดนามท่านต่อไปเขาแสดงความคิดเห็นว่า อย่างไรก็ตามต้องยอมรับว่าชนาธิปนั้นเหนือกว่าในคลาสจริงๆเมื่อเทียบกับผู้เล่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คนอื่นๆหากฮวงดุกและกวางไห่มีเงื่อนไขและมั่นใจพวกเขาควรไปญี่ปุ่นเพื่อลองถ้ามีโอกาส หากพวกเขาต้องการนำเวียดนามไปสู่ระดับต่อไป ผู้เล่นตัวหลักๆเองก็ต้องไปถึงระดับทวีปด้วย ไทยทำได้ดีมากพลังของไทยยังดีกว่าและมากกว่าเวียดนาม ปัญหาของพวกเขาคือแค่หาโค้ชที่เหมาะสมและตอนนี้เขาก็มีโพกิ้งแล้ว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ฟอร์มนักเตะไทยนั้นมั่นคงมากสำหรับนักเตะเวียดนามเวลาเจอแดดจัดๆเจอฝนตกมักจะเอาแน่เอานอนไม่ได้ จึงมีเกมที่ดีแล้วก็มีเกมที่ไม่ดี เรามาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไป ราคาของเขายังน้อยกว่าคองเฟืองมากในวงเล็บราคา10ล้านยังไม่ได้ขาย แสดงว่าผลงานยังตามหลังคองเฟืองอยู่มาก เบลเยียมญี่ปุ่นและเกาหลีกลัวคองเฟืองจะเป็นราชาฟุตบอล และเวียดนามจะเอาชนะพวกเขาได้พวกเขาจึงหาทางกลั่นแกล้งคองเฟืองได้เสมอ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ฉันไม่สามารถจินตนาการถึงผู้เล่นที่มีรูปร่างเล็กความสูงเพียง 158 เซนติเมตร ฉันสามารถพูดได้ว่าเป็นนักฟุตบอลที่เตี้ยที่สุดแต่ว่าเขามีความสามารถและมีระดับมาก เขาเล่นในสภาพแวดล้อมเจลีกที่เขาเล่นถ้าคุณยิงได้ 14 ประตูแสดงว่าคุณดีมากๆความสามารถในการจบสกอร์ของเขาก็เยี่ยมอันที่จริงไม่มีผู้เล่นในเวียดนามคนไหนที่จะแข่งกับชนาธิปได้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า เมื่อได้ดูชนาธิปจ่ายบอลผ่านผู้เล่นเวียดนาม 4-5 คนผมเห็นระดับที่แตกต่างจากคองเฟืองเขาแค่หลอกหลังจากนั้นเขาก็เสียบอล มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ชนาธิปคนนี้ไม่เก่งเหมือนตวนอันของเวียดนามเขาแค่โชคดีเท่านั้น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดระหว่างประเทศไทยในปี 2561 กับปี 2564 คือชนาธิป มาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไป นอกจากนี้ยังเป็นเรื่องยากสำหรับผู้เล่นอย่างกวางไฮและฮวนดุกที่ต้องการไปต่างประเทศอย่างชนาธิป ฉันพูดตรงๆว่ามันยังอยู่อีกไกลเหตุผลหลักก็คือสโมสรของพวกเขามีความคิดที่จะเก็บนักเตะไว้เพื่อทำราคา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ระดับของผู้เล่นชาวไทยอยู่ในระดับนั้น ดิ้นรนเพื่อการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์เอเชีย 2-3 รายการ โอเคครับเราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นจากชาวเวียดนามจากเพจฟุตบอลสปอร์ตไฟ VN นะครับรวมถึงเพจอาเซียนฟุตบอล ท่านแรกนะครับเขาแสดงความคิดเห็นว่าหวังว่าแอดมินจะบล็อกไม่ให้คนไทยทุกคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นในเพจสปอร์ตไฟ VN ความคิดเห็นต่อไป คิดแล้วก็น่าเสียดายสำหรับกวงไฮ 19 เขาสามารถเล่นในลีกนี้ได้ ความคิดเห็นต่อไปครับ ด้วยความปรารถนาดีกวงไฮ 19 ควรมาไทยลีกเพื่อก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้นต่อไป คอมเมนต์ต่อไปมาจากกัมพูชาเขาบอกว่า ยินดีด้วยเมสซี่แห่งอาเซียนจากกัมพูชา เราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นจากชาวมาเลเซียกันครับท่านนี้เขาบอกว่า อย่างน้อยจะได้มีโอกาสเล่น AFC Champions League สำหรับคาวาซากิ ครับผมนั่นก็เป็นความคิดเห็นของชาวเวียดนามแล้วก็บางส่วนเป็นความคิดเห็นของชาวอาเซียน จากกรณีที่ชนาธิปสรงกระสินธ์กำลังจะย้ายเข้าร่วมทีมคาวาซากิฟอนตาเล่ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนมาในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ